เก็บงานให้อยู่ครับ พี่สาวครับ อ๋อสู้ตายครับแต่เก็บพี่ชายคุณลุงสวัสดีครับ ขายดีครับ
พอได้พอได้
ก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวจะซื้อพัดมาพัดครับแอร์มือถือครับ ครับผมก็แซวคุยเล่นพ่อค้าแม่ค้า <laughs> ทั้งตลาดแล้ว โอเคขายดีทุกคนเลยนะครับผม นี่ก็ ผมก็ปรับพี่ชายก่อนละกันเพราะว่า ผิวผู้ชายไม่ต้องซีเรียสนะแบบหยาบได้อะไรแต่ผิวผู้หญิงเนี่ยต้องลบขาวต้องให้ใสอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้หญิงต้องดูมีความเนียนอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าไม่เนียนแบบใช้เส้นมากอีกดูเลอะเทอะอีก <laughs> ผมขอเก็บพี่ชายก่อนนะครับผมอยู่วังนารายณ์อยู่ ปราสาทเหาพระเจ้าเหานะครับขอให้องค์นารายณ์คุ้มครองครับขอให้หลวงปู่ศิลาคุ้มครองครับผมไม่กางเยอะนะครับผม วันนี้ผมระวังฝน ลวกปุ๊บพบพับพับแล้วตรงไหนขาดผมก็จะใช้เทปใสค่อยๆปะไปด้วยนะครับกระดาษช่วงไหนองค์นารายณ์ปะแล้วปะเทปใสอย่างดีแล้วครับ โอเคครับผมอยู่ปราสาทพระเจ้าเหาครับ ใช้หนี้ร้านพัฒนาหมดแล้วครับโอ้ยหมดไปอีกหนึ่งก๊อก เนี่ยวันนี้ก็คลองถมมันเนี่ย ไปคลองถมไปใช้หนี้ให้หมดเลยดีไหมเนี่ย <laughs> อยากหมดหนี้แล้วครับ โอเคครับเก่าคุณงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มาเที่ยวกันเยอะนะครับ โอเคครับขับขี่คนต่างจังหวัดขับขี่มาเที่ยวก็เดินทางกันปลอดภัยครับหรือมาเสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับ โอเคครับผมวาดต่อแล้วเคลียร์งานให้พี่สาวพี่ชายที่ลำปางสงสัยต้อง ส่งไปรษณีย์ไปให้อะ <laughs> โอเคครับจะทำให้ดีที่สุดครับเก็บไปสะกิดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ บ้านไม่สวยเก่าขอโทษครับ ขอบคุณพี่สาวพี่ชายที่อุดหนุนงานครับ ไปเรื่อย